เอาวิ่งวิ่ง วิ่งลูกวิ่ง วิ่งเอ้า
ลักกี้ไปไหน
พี่แต๋วค่ะพี่สุขใจพี่แต๋ว เอาแล้วดาวเข็นเอง
ดูกันต่อไปว่าจะปลอดภัยไหม
เอาแล้วไปแล้ววิ่ง เพื่อปากขาบแล้ว อย่าทำบาปพี่แต๋วเด้อว่าสัน
บ้าน
วิ่งตามไปสุดนู่น
ยี่สิบนิ้วนะนี่ หมายี่สิบนิ้ว ฉลาดนะไปลูกกลับบ้านไปแม่ไม่ได้มา
ดาวอย่าเทแม่แต๋วนะมันว่า
ลักกี้
ลักกี้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนักเลงนี่วะเฮ้ย
<laughs>
กลับบ้าน ไปไม่ใช่เลิฟไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เลิศรัก
ลักกี้จะขึ้นรถ
แม่แต๋วสุดยอดจ้าเพิ่นว่า
แล้วเจ้าถิ่นมาเยอะแล้วลักกี้
มุ่งมั่นในการเข็นมากเลยค่ะ
ลักกี้
ดูสายตาและแววตา ดากตุ่มตุยตุ่มตุยตุ่มตุย
ละ
เขาเดิน
เป็น
ยังไงอ่ะเดิน
ขาเขาแบบ
เดินแบบนางแบบอะ
ก็เนี่ยค่ะเขาจะชน
ขาเขาไขว้กันไปไขว้กันมา
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ